เรื่องราวของ Murderfang นะครับ ปี เก้าร้อยหกสิบ สหัสวรรษที่ สี่สิบเอ็ด ระหว่างที่ Great Company ของ Great Wolf Logan Grimnar นะฮะกำลังไล่ติดตามพวก Alpha Legion อยู่บนดาวภูเขาไฟ Omnissiah อยู่นั้น จากที่พวกเขาสะกดรอยพวกมันขึ้นไปตามเทือกเขานะ แล้วคิดว่ายังไงก็ต้องโดนซุ่มโจมตีแน่ๆเลยพวก Alpha Legion มันอาจจะซ่อนอยู่ในหมู่พวกเราอาจจะ แอบดักทำกับดักอะไรเอาไว้ปรากฏว่าไม่เจอเลยนะฮะแล้วพอเดินทางไปถึงจุดหนึ่งเดินทางไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยก็พบว่า มี Dreadnought ตัวหนึ่ง กำลังฟัดกับพวก Alpha Legion อยู่นะครับตัวเดียวเลยมาตัวเดียวเลยแล้วก็ บนบนบนหุ่นเนี่ย พบว่ามีสัญลักษณ์ของ Fenris อยู่แน่ๆละเป็น Space Wolves แน่ๆละนะแล้วก็ไอสิ่งที่เห็นอยู่เนี่ยก็คงจะเป็น Space Wolves ที่กลายร่างเป็น Wulfen ไปแล้วเพราะว่าควบคุม พลังอสูรกายของตัวเองไว้ไม่อยู่นะครับแล้วก็กรงเล็บทั้งสองเนี่ย เป็นกรงเล็บที่ทำจากน้ำแข็งอ่าเป็น Murder เขาเรียกเราเราเรียกว่า Murder Claw นะเป็นกรงเล็บกรงเล็บที่ทำจากน้ำแข็งที่เป็นน้ำแข็งพิเศษ ที่ไม่มีวันละลายเออมันก็ประหลาดดีทีนี้พอ เออก็ก็เป็นอะไรที่น่าน่าน่าประหลาดใจน่าประทับใจโอ้นี่เป็นนักรบโบราณที่แบบไม่รู้อยู่มานานแค่ไหนแล้วถึงขนาดว่า เห็นสัญลักษณ์บนตัวแล้วไม่รู้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของอะไรนะฮะอาจจะเป็นแบบกองที่แบบเก่ามากๆมากๆมากๆก่อนสมัยทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนั้น แล้ว หลังจากสู้เสร็จ Alpha Legion แตกพ่ายไป ก็ยังคุยไม่รู้เรื่อง <laughs> ก็ยังยังพยายามที่จะแบบเออใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นนะฮะแล้วสุดท้ายก็ไม่มีทางเลือกก็เลยต้องเอาปืน Hellfrost เนี่ยพวก Space Wolf จะมีปืนโบราณยิง ลำแสงน้ำแข็งเอาไว้ <laughs> แช่แข็งเอาไว้แล้วก็อุ้มกับดาวไปนะครับหลังจากที่ให้เหล่า Iron Priest ไปศึกษาแล้วเนี่ยก็เลยสรุปได้ใจความแบบ Space Wolf Space Wolves อ่าลูกหลาน Leman Russ เลยว่าโอ้โหนักรบบ้าคลั่งตนนี้เนี่ยจะต้องเป็นสิ่งที่คำพยากรณ์ Prophecy of the Curse Born เมื่อ หนึ่งร้อยแปดสิบ ปีก่อนได้ระบุถึงอย่างแน่นอนเลยเราจะตั้งชื่อเขาว่า Murderfang และเก็บรักษาเขาเอาไว้ปลดปล่อยออกมาฆ่าฟันศัตรูในยามที่ Fenris มีภัย <laughs> ก็อ่า เวลาเจอศัตรูที่อันตรายมากๆก็จะปล่อย Murderfang ออกมานะครับแล้วก็พอจบศึกนะฮะก็จะยิงยิงน้ำแข็ง <laughs> นะครับแล้วก็เอาเก็บกลับเข้า Stasis ไปรักษาไว้เหมือนเดิมนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของ Murderfang ครับ